สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีโบราณนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือบอนสีพิกุลทองนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ พิกุลทองนะคะ ไม่ค่อยมีนะคะ ต้นนี้ซื้อมาจากสวนบอนสีร้อยเอ็ดนะคะ นี่ขนาดเอามาเป็นหน่อนะคะ เจ้าของร้านเขาแยกหน่อให้เลยนะคะ เขาก็มีอยู่ต้นหนึ่งมั้งคะที่เห็น แล้วก็ไม่มีจำนวนเหมือนกัน ดูความสวยงามของเขานะคะ พิกุลทองนี่จะมีลักษณะใบนะคะ พื้นสีเขียวแล้วก็เป็นเส้นนะคะ เป็น เป็นเส้นๆตรง ตั้งแต่สะดือใบนะคะ เหมือนจะเป็นเส้นๆนะคะ ลากยาวมาถึงปลายใบนะคะ ก็จะมีสีเขียว แล้วก็พอโตใบโตเต็มที่ใบแก่นะคะ ก็เริ่มจะมีสีแดงนะคะ เริ่มจากตรง สะดือใบนะคะ ก็จะมาเป็นสีแดงอยู่ตรงกลางใบนะคะ ตอนนี้ ที่เห็นอยู่นี้ กัดสีมีอยู่สองใบนะคะ โตช้าเหมือนกันนะคะ กว่าจะกัดสีมาได้นี่โหเอามาหลายเดือนแล้วนะคะ นี่ขนาดเป็นหน่อนะคะ ก็โตได้แค่นี้แหละค่ะ พิกุลทอง เป็นบอนสีที่ ถือว่าค่อนข้างหายากนะคะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ นานๆจะมีคนขายสักทีหนึ่ง โดยเฉพาะที่บุรีรัมย์ก็ก็ยังไม่เห็นสวนไหนมีนะคะ นี่ค่ะ เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่มีความสวยงามนะคะ ถ้า ใครยังไม่มีถ้าเจอเนาะก็ รีบเก็บสะสมไว้นะคะ แต่ก็ราคา หลักร้อยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ แต่ก็จะหายากอยู่ เอามาดูต้นถัดมานี่เลยค่ะ เมือง เกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้หน่อเหมือนกันนะคะ ใบเขาด่างสวย ด่างสวยนะคะนี่ กำลังม้วนหลอดออกมานะคะ รู้สึกว่าหลอดเขาก็จะมีสีเหลือง สวยเหมือนกันนะคะ สีเหลืองสวยเลยทีเดียว เกาะเกร็ด ดูความสวยของเขานะคะ สีแดง สีขาว สีเทา สีเขียว โอ้สวยงาม นี่แหละค่ะบอนสีแต่ละชนิดก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้ชมต้นนี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ พรเจ้าสัวต้นนี้ก็ต้นโตแล้วนะคะ ดูความด่างของเขาก็ด่างประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยงามนะคะ ด่างแบบนี้สวยงามเลยทีเดียว พรเจ้าสัว ต้นเขาก็จะสูงเหมือนกันนะคะ นี่กำลังม้วนหลอดออกมา ต้นนี้ก็ถือว่าการม้วนหลอดนี่ก็หลอดต่อหลอดนะคะ ใบหนึ่งกลางใบหนึ่ง ม้วนออกมานะคะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองเอามามีใบเดียวนะคะ ตอนนี้สามใบละ สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ อ้าวเรามาดูกันที่ ถ่ายให้ได้ชมวันก่อนนะคะ ณ เมืองนนท์นี่ค่ะ ณ เมืองนนท์ที่วันก่อนเขายังไม่กางเต็มที่จำได้ไหมคะ คลิปก่อนที่ถ่ายให้ได้ชมกัน ตอนนี้กางเต็มที่ใบเขากางเต็มที่ เห็นไหมคะ ด่างสวยเลย ชมพู สีเขียว สีน้ำตาลเห็นไหมคะ ครบเลย เส้นใบหรือว่ากระดูกใบนี่ สีเข้มเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีดำ ดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้มนะคะ กระดูกใบ คมชัดสวยงามเลยทีเดียว ส่วนลูกเขานี่ นี่ ผ่านะคะ ชิ้นผ่านี่ ตามแม่มาติดๆเลย ความสวยงาม ที่เห็นนะคะ ที่เขากางใบก็มีอยู่ต้นนี้แหละค่ะ ส่วน ส่วนต้นอื่นนะคะ ก็มีอยู่ ได้สามสี่ต้นนะคะ สามต้นสี่ต้นก็มีสองต้นที่ที่ไม่ด่าง ต้นนี้ด่างนะคะ ต้นที่ไม่ด่างก็มีอยู่สองสามต้น นี่ค่ะ เดี๋ยวพอให้เขาแข็งแรง ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยกันให้เขาโตสักหน่อยก่อน มีสักสองใบก่อนนะคะ เผื่อเขา เพี้ยนไป เผื่อบางทีเราขายไป แล้วถ้าเกิดไม่ด่างเดี๋ยว คนซื้อไป จะรู้สึกไม่ดี ต้องแน่ใจว่าเขาด่างแน่นอน แต่ถ้าด่างแบบนี้ไม่มีหลุดแล้วนะคะ ส่วนมาก นี่แม่เขา แม่เขานะคะ เอามาไม่ด่าง แต่แม่ของต้นนี้เขาด่าง แต่ลูกเขามาลุ้นด่าง จับผ่าหัวปุ๊บ ด่างปั๊บเลย นี่เป็นต้นจอมนะคะ จอมที่ผ่าหัวไปแล้ว ลูกเขาก็คือต้นนี้แหละค่ะ นี่สวยงามเลยทีเดียว ค่ะสำหรับคลิปนี้ ถ่ายให้ได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะคลิปหน้า อย่าลืมมาติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ว่าจะ ถ่ายอะไรให้ได้ชมกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ